นิมนต์ครับ อ้าวทุกท่านฟังนะครับทุกท่านพร้อมไหมครับพร้อมไหม
ครับขอกราบนมัสการท่านพระครูประยุทธ์ ศรีลสุนทรนะครับ เจ้าคณะตำบลสีถ้อยนะครับ ที่เคารพนะครับ เจริญพรนักขับเคลื่อนอำเภอแม่ใจเฮาทุกท่านนะครับสำหรับกลุ่มที่สองนะครับ ของผมนี่ก็ แนวทางการพัฒนานะครับอำเภอแม่ใจเฮานะครับ ในด้าน เศรษฐกิจนะครับ ก็ได้ตกผนึกกันว่าเราจะมีการส่งเสริมความรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ส่งเสริมการออมในครัวเรือน นะครับ เพื่อ ให้ ชาวบ้านได้ทำรายรับรายจ่ายนะครับหู หนี้สินในครัวเรือนของตัวเก่านะครับ แล้วก็ส่งเสริมการปลูกพืชผักในครัวเรือนนะครับ ส่งเสริมอาชีพนะครับ ในชุมชน ส่งเสริมการรวมกลุ่มของเกษตรกรใน ด้านต่างๆนะครับ ในส่วนของ ในเรื่องของการ ท่องเที่ยวนะครับ ก็จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรกร ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ นะครับ ยกระดับแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่อยู่ในชุมชนขึ้นสู่ระดับตำบลและก็เป็นระดับอำเภอนะครับ แล้วก็ในด้านการพัฒนาด้านสุขภาพนะครับ แม่ใจเฮาเป็น เมืองที่มีความสุขประชากรเราก็ต้องมีสุขภาพที่ดีนะครับ ก็ต้องส่งเสริมการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคนะครับ ในการดูแลสุขภาพส่งเสริมเยาวชนนะครับคือ หูถึงภัยยาเสพติดนะครับ แล้วก็ส่งเสริมการออกกำลังกายนะครับ ส่งเสริมการจัดแข่งขันกีฬาเยาวชนนะครับ ในด้านของสิ่ง แวดล้อมนะครับ แล้วก็ทรัพยากร ก็จะมีการส่งเสริมการปลูกป่า3อย่าง ประโยชน์4อย่างนะครับ ส่งเสริมการทำฝายชะลอน้ำรณรงค์การรักษาความสะอาดนะครับ ในแหล่งน้ำสาธารณะนะครับของอำเภอ นะครับปลูกจิตสำนึกในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับไปด้วยกัน แล้วก็ด้านสุดท้ายนะครับ ด้านสังคมและวัฒนธรรมนะครับ ก็จะมีการปลูกจิตสำนึกนะครับ ประชาชนนะครับคือความรู้ ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น นะครับ ส่งเสริมเด็กเยาวชนนะครับเพื่อร่วมการรักษาสืบสานประเพณีนะครับของอำเภอแม่ใจนะครับ ส่งเสริมผู้สูงอายุเป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ เพื่อสืบสานไปยัง ลูกหลานนะครับ คือ เกิดภูมิปัญญานะครับ เกิดประเพณีและวัฒนธรรมต่อไปนะครับดีๆต่อไปนะครับ ก็สำหรับกลุ่มสองก็ ตรงด้วยความคิดอย่างนี้นะครับเนาะครับขอบคุณครับ
กราบนมัสการขอบพระคุณพระคุณเจ้านะครับ ในส่วนของที่นี้ ขอบคุณนะครับอ้าวสีแดงสีแดงมาด้วยใจนะครับมาด้วยใจ เชิญสีแดงครับ
ครับผมขอกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็ คณะที่มาร่วมอบรมด้วยกันนะครับวันนี้ขอกลุ่มสีแดงนะครับ หมู่บ้านแม่ใจพัฒนานะครับ ก็ได้ แนวทางการพัฒนาอำเภอแม่ใจนะครับ วันนี้ตกผลึกกันมาเยอะมากนะครับ ตามวิสัยทัศน์และภารกิจ นะครับ อันแรกก็คือพัฒนาแหล่งน้ำนะครับ เรามีเรื่องของการพัฒนาจุดบริโภค อุปโภคและบริโภคฟรีนะครับ ให้กับประชาชนทุกครัวเรือนนะครับ การสูบน้ำจากหนองเล็งทรายจากที่ต่ำ สู่ที่สูงนะครับ เพื่อใช้ในเรื่องของ การเกษตร นะครับ การปลูกป่าชุมชนนะครับ การสร้างฝายชะลอน้ำนะครับ ให้กับ แหล่งน้ำทุกสายของอำเภอแม่ใจนะครับ การกั้นฝายเป็นจุดๆเพื่อชะลอน้ำนะครับ การสูบน้ำ โดยใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ และก็ส่งน้ำด้วยระบบท่อ การ ขุดลอกนะครับ บริเวณรอบอ่างแม่ปืมนะครับ และกำจัดวัชพืชด้วยนะครับ เพื่อ เราจะได้มีเพิ่มแหล่งน้ำนะครับ และการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับ ในบางจุดของอำเภอแม่ใจมีปัญหาน้ำท่วมเราก็จะ แก้นะครับ เพื่อให้การพัฒนาแหล่งน้ำเป็นระบบแล้วก็ยั่งยืนนะครับ ส่วนที่สองคือการฟื้นฟูและพัฒนาคนนะครับ เราก็จะมีการ อบรมให้ความรู้นะครับ ในเรื่องของ การปลูก สำนึกเรื่องของใจคนนะครับ ถ้าเรารัก เราก็สามารถที่จะทำได้ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องก็คือการให้ความรู้ การระเบิดจากตัวเองก่อนนะครับ ก็คือทั้งคุณภาพชีวิตและก็สิ่งแวดล้อมนะครับ อันที่สามคือด้าน เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เราก็จะสร้างศูนย์นะครับ แหล่งจำหน่ายการกระจายสินค้านะครับ เราก็จะสร้างแล้วก็ส่งเสริมประชาชนให้ เรียนรู้นะครับเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับโคกหนองนา นะครับ การคัดแยกขยะนะครับ ส่งเสริมกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ทุกครัวเรือน การให้ความรู้ในเรื่องของการปลูกผักกินเองนะครับ ทุกครัวเรือน10 ชนิดนะครับ อย่างน้อยนะชุมชนถนนกินได้นะครับ การส่งเสริมอาชีพด้าน เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ และโรงเรียน พอเพียงนะครับในโรงเรียนก็จะมีการปลูกผักการออมเงินแล้วก็สหกรณ์นะครับ ด้านที่4นะครับคือแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับ สร้างศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับการฟื้นฟูล้อวัวนะครับขึ้นมาเป็น พาหนะในการนำเที่ยว การจัดทัวร์ท่องเที่ยวในอำเภอแม่ใจนะครับการประกวดมัคคุเทศก์น้อยในโรงเรียน การทำแผนที่ท่องเที่ยวนะครับ การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่สูงนะครับ เดินป่าจิบกาแฟนะครับ one day trip นะครับสุดท้ายเรื่องของการสืบสานประเพณีนะครับ สอนให้เด็กในโรงเรียนได้รู้จักเรื่องของการสืบสานประเพณีนะครับการฟื้นฟูประเพณีเลี้ยงผีปู่น้ำผีปู่เจ้านะครับ สรงน้ำพระธาตุนะครับ สรงน้ำพระธาตุนะครับส่งเสริมประเพณีการแข่งเรือหนองเล็งทรายนะครับ ฟื้นฟูประเพณีตานก๋วยสลากนะครับแล้วก็สุดท้ายคือฟื้นฟู เรื่องของเดือนยี่เป็งนะครับฝนหาแก้วลอยกระทงนะครับสุดท้ายก็ขอรักแม่ใจสร้างแม่ใจไปด้วยกันอย่างยั่งยืนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสีแดงนะฮะ สีม่วงครับเชิญสีม่วงครับ เขียนกระดานมาใกล้ๆก็ได้นะครับ
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับแล้วก็ วิทยากรทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ครับคณะขับเคลื่อนทุกท่านนะครับ ผมก็เป็นตัวแทนของกลุ่มที่5นะครับที่จะได้มา present นะครับ ของ การพัฒนานะครับของแม่ใจนะครับ ก็คือการพัฒนาแหล่งน้ำนะครับก็พัฒนาแหล่งน้ำ เป็นผู้หลอกคลองนะครับแล้วก็ส่งเสริมนะครับ เพื่อคนรักษาความสะอาดนะครับของแหล่งน้ำนะครับก็คือการรณรงค์นะครับบ่ให้มีขยะในแหล่งน้ำหรือว่า พืชผักต่างๆนะครับก็คือผักตบชวาอย่างต่างๆนะครับแล้วก็หางบประมาณนะครับในการพัฒนาระบบประปาหมู่บ้านนะครับ แล้วก็3นะครับฝายชะลอน้ำนะครับอ่างเก็บน้ำนะครับเพื่อเก็บน้ำไว้ใจนะครับในยามฤดูแล้งนะครับเอาน้ำก็คือปัจจัยหลักนะครับที่เราจะได้ รักษาไว้นะครับ ข้อที่4นะครับก็คือการสร้างธนาคารน้ำใต้ดินนะครับเพื่อเก็บไว้นะครับ การสำรวจและจัดระบบน้ำเข้าสู่นะครับไรนานะครับเพราะว่าเราเป็นพื้นที่เกษตรอยู่แล้วนะครับของ อำเภอแม่ใจนะครับเราก็ต้อง นวดน้ำไว้นะครับเพราะเราเป็นอาชีพหลักก็คือการทำนานะครับข้อ6ครับการจัดตั้งคณะกรรมการนะครับบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบครับ อย่างเช่นนะครับตั้งเป็นแก้เมียงแก้ฝายนะครับเหมือนเดิมที่เปิ่นเคยตั้งมานะครับ แล้วก็ข้อที่7นะครับส่งเสริมความรู้นะครับในเรื่อง การรักป่านะครับให้แก่กับ เยาวชนนะครับรุ่นหลังนะครับเพื่อเขาจะได้ปลูกฝังนะครับเพื่อเพื่อนอนุรักษ์แล้วก็ฮักธรรมชาตินะครับฮักป่าต่างๆนะครับแล้วก็ข้อที่8นะครับจัดกิจกรรมในการปลูกป่านะครับในวันสำคัญต่างๆนะครับ ข้อที่9นะครับคือความรู้นะครับในเรื่องโคกหนองนานะครับเพื่อจะได้บริหารจัดการนะครับระบบน้ำดินนะครับแล้วก็ ต้นไม้อย่างต่างๆนะครับ ครับด้านที่2นะครับก็คือด้านเศรษฐกิจนะครับพอเพียงนะครับการปลูก ผักสวนครัวนะครับรั่วกินได้นะครับนี่ก็รณรงค์นะครับขอให้ปลูกทุกครัวเรือนนะครับเพื่อจะได้ เก็บนะครับแล้วก็ธนาคารเมล็ดพันธุ์นะครับมีศูนย์การเรียนรู้นะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับส่งเสริมพืชเศรษฐกิจชุมชนนะครับเล่นจีนะครับแคนตาลูปนะครับส่งเสริมการคัดแยกขยะแห้งขยะเปียกนะครับเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อความรู้ จัดกิจกรรมเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ด้านวัฒนธรรมครับจัดกิจกรรมส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมครับเป็นรดน้ำดำหัวครับพระเจ้าดวงอาทิตย์ วันสงกรานต์นะครับแล้วก็2ครับส่งเสริมประเพณีการแต่งกายนะครับโดยชุดพื้นเมืองนะครับการส่งเสริมประเพณีนะครับดนตรีการแสดงเป็นดนตรีสะล้อซอซึ้งนะครับข้อนะครับการส่งเสริมกิจกรรม งานบุญนะครับเช่นการเผยสลากนะครับเผยแพร่ข้อมูลทางโซเชียลนะครับ เรื่องผีมดผีเม้งนะครับตามประเพณีนะครับ ก็4นะครับการท่องเที่ยวครับจัดให้มีมัคคุเทศก์น้อยนะครับนั่งเรือชมทิวทัศน์นะครับจัดกิจกรรมแหล่งท่องเที่ยวนะครับเต็มอำเภอนะครับเช่นแอวหนองลินซ้ายนะครับ จิบกาแฟดอยนะครับเริ่มวางแผนทำโครงการนะครับสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการท่องเที่ยวครับกลุ่ม5ก็ นำเสนอแค่นี้ครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับกลุ่มสีม่วงนะครับสีเขียวสีเขียวครับสีเขียว เชิญครับ
นมัสการเจ้า เรียนท่านวิทยากรและสวัสดีผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านครับ วันนี้กับผมเป็นตัวแทนของกลุ่ม3กลุ่มแสนสุขพัฒนาครับก็จะได้มานำเสนอ ในเรื่องของแนวทางการพัฒนาอำเภอแม่ใจ ในกลุ่ม3ของผมเนี่ยได้จะทำหลักสำคัญของด้านต่างๆออกมาเป็นหมวดหมู่ดังต่อไปนี้นะครับ ด้านทรัพยากรธรรมชาติ ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ด้านอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรม ด้านการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับ โดยที่ ด้านทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย เขาจะมีการส่งเสริมความรู้ด้านการจัดการแหล่งน้ำร่วมบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายประชาวบ้านเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดระบบแหล่งน้ำที่ดีนะครับ เช่นการทำระบบน้ำทำแผนที่แหล่งน้ำการกำจัดวัชพืช เพราะทำให้แหล่งน้ำสะอาดนะครับให้ความรู้ในแต่ละชุมชน เพื่อปลูกจิตสำนึกให้คนในชุมชนเนี่ย ได้รักและหวงแหนแหล่งน้ำและรักษาแหล่งน้ำให้คงอยู่จากรุ่นสู่รุ่นต่อไปนะครับ ในด้านของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยครับ ก็มีการสืบสานเศรษฐกิจพอเพียงจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ โดยเป็นการส่งเสริมความรู้เศรษฐกิจพอเพียงในแต่ละตำบลหมู่บ้านส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชน สร้างความมั่นคงทางอาหารในชุมชน ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นทางออกนะครับของแต่ละชุมชนเนี่ย เพื่อให้เกิดการเรียนรู้สืบต่อไปนะครับดังเช่นปณิธานของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ในเรื่องของอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมการส่งเสริม วัฒนธรรมประเพณีทางวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับก็จะมีกิจกรรมอย่างเช่นอุ้ยสอนหลานนะครับเนาะจะเป็นการนำปราชญ์ชาวบ้านหรือว่าผู้มีคุณวุฒิ ที่ว่าหมู่เฮานับถือกันนะครับมาช่วยสอนเยาวชนผู้จักหีดหอยสืบสานประเพณีวัฒนธรรมต่างๆของแต่ละบริบทในพื้นที่นะครับเนาะ ในเรื่องของส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับก็จะมีการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ให้กับ ผู้ที่มาท่องเที่ยวบ่ว่าจะเป็นชาวไทยและต่างประเทศคือ ทราบถึงการท่องเที่ยวของแต่ละพื้นที่ครับผมในส่วนของกลุ่มสามขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
กลุ่มสุดท้ายครับกลุ่มสุดท้ายสีฟ้าครับ
ครับผมมันเหมือนในกับไม้แก้วมียกไปอันนี้นะครับเนี่ย ครับการนมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็ เรียนทางคณะวิทยากรแล้วก็สวัสดีครับผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับเนาะกลุ่มสุดท้ายนะครับกับอันใดนี่มันซ้ำครับกลุ่มอื่นก็บอกอู้แล้วเนาะแก้เมืองแก้ฝ่ายนี่ก็ซ้ำไปแล้วเนาะ ครับ กลุ่มสีฟ้านะครับเอามาล่อนตะแกรงแล้วครับออกมาได้สี่ชุดนะครับเนาะด้านสังคมด้านการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ เศรษฐกิจนะครับถ้าด้านสังคมนี่ก็เพราะว่าสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันนี้ก็ซ้ำไปแล้วเนาะส่งเสริมวัฒนธรรมในท้องถิ่นก็ซ้ำไปหลายกลุ่มแล้วครับสร้างเครือข่าย ก็ซ้ำมาเนาะบูรณาการการร่วมมือระหว่างชุมชนภาครัฐภาคเอกชนเนาะหน่วย งานทุกภาคส่วนนะครับ เข้าวัดสวดมนต์ นะเขาว่าสมนสัญจรเนาะ อันนี้ก็ต่างนี้เนาะความสัมพันธ์ในอำเภอสร้างความสัมพันธ์ในอำเภอ สวดมนต์สัญจรนะครับสนับสนุนครัวเรือนในชุมชนคือ ใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการไปดำเนินชีวิตนะครับเนาะแล้วก็สร้างจิตสำนึก ฮักบ้านเกิดอันนี้จะมาอยู่ในนี้อย่างอันหนึ่ง ครับจิตสำนึกฮักบ้านเกิดถ้าเราสร้างกับละอ่อนตั้งแต่น้อยๆไป นะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะอยู่ในหัวละอ่อนละอ่อนกับสำนึกอยู่ตลอดนะครับที่ฮักบ้านเกิดรักสิ่งแวดล้อมรักในที่นี้คืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนาะอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีนะครับเข้ามาถึงการศึกษาด้วย นะครับมันจะ โยงหาการศึกษาด้วยครับการสร้างแหล่งเรียนรู้ผู้สอดคล้องกับ การเรียนการสอนนะ ลานกิจกรรมที่สามารถจะให้ละอ่อนได้แสดงความสามารถได้อย่างเช่นดนตรี นะครับเนาะถ้าละอ่อนแสดงดนตรีผู้ปกครองก็สามารถจะไปดูได้กับมาสร้างความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนได้นะครับคนเฒ่าคนแก่สามารถไปนั่งกินข้าวพอละอ่อนเล่นดนตรีอย่างได้ นะครับเนาะอันนี้ ต่อไปด้านสังคมครับปลูกต้นไม้อันนี้ซ้ำแล้วเนาะแก้เหมืองแก้ฝ่ายซ้ำแล้วเนาะสืบสานโครงการตามพระราชดำริ อันนี้ก็เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนาะด้านเศรษฐกิจครับ นะจะทำบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่ายเนาะตามที่วิทยากรใน เปิ่นย้ำมาตลอดนะครับเนาะสร้างอันนี้ส่งเสริมการ ประกอบอาชีพนะครับอย่างเช่นหมู่บ้านไหนที่มี ผลผลิตที่เด่นๆนะครับเมื่อกี้อู้กับนั่งอู้กับ แม่หลวงโมซีคนบ้านคน ต่อไอ้ โคมเช็ดข้าว นะครับหันมันว่าขายดีขนาดนะครับอันนี้จะโฆษณาบ้านของเราเหมือนจะใต้ครับบ้านไห่เข้า นะครับเกือบจะทุกครอบครัวครับที่แต่งไห่เข้า นะครับบอกเคิลครับแต่งแล้วบอกเคิลนะขายออกได้ตลอดครับนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยว ในชุมชน นะครับ โอเคครับผลยกไปแล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทั้ง 5 กลุ่มนะครับ ก็ ด้วยเวลาอันรวดเร็วนะครับคิดแนวทางการพัฒนาออกมาได้เยอะมากนะครับหลายแนวทางหลายสิบแนวทางเลยนะครับสำหรับ